อุปกรณ์มวยยี่ห้อมาร์ค เรามีจำหน่ายอุปกรณ์มวยทุกชนิด พร้อมติดตั้งเวทีมวย แสงสีเสียงทั่วราชอาณาจักร
สวัสดีครับ พบกับผมมาร์ค ศักดิ์ถวิลในช่องคุยโม้ก่อนมวยชก ก่อนชมฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคุยโม้ก่อนมวยชกของเราด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยก็มาขอสรุปผลมวยอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ ที่ผมวิจารณ์ไปทั้งหมด 4 คู่ก็มีไม่ได้ชก มีมวยถอน 1 คู่นะครับ เป็นวันวินที่ถอนออกไป แล้วก็เป็นธีรพงศ์ที่พลิกชนะเจ้าสุดหล่อไปนะครับ มาเริ่มคู่ที่ 1 เลยนะครับ คู่ที่ 1 เป็นไข่มุกขาววจักรวุฒิ พบกับเสาทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์ม คู่นี้ก็ผมวิจารณ์ไปที่ไข่มุกขาวนะครับ ไข่มุกขาวก็ อาศัยรูปร่างที่ได้เปรียบจังหวะ ดักเตะดักแทง ชนะเสาไปแบบขาดลอยนะครับ มาถึงคู่ที่ 2 เป็นเพชรลีลาเอ็มยูเดนนะครับกับเวนอมลักกี้บันเทิง คู่นี้ผมก็ได้วิจารณ์ไปว่าตัวผมชอบ เจ้าเพชรลีลาเอ็มยูเดนแต่มวยคู่นี้สูสีคู่ขี้ ขึ้นมาใครเป็นต่อผมแนะนำให้ลองครับคู่นี้ แต่ก็ขึ้นมาเป็นเจ้าเพชรลีลาพลิกกลับมาเป็นต่อประมาณ 11-8 3-2 11-8 แล้วขึ้นมาแย่งกันเอาเพชรลีลาต่อ และเพชรลีลาก็พลิกแพ้เจ้าเวนอมไปแบบปลายๆครับพลิกแพ้ไปแบบสนุกดุเดือด เรียกง่ายๆว่าราคารอเจ้าเพชรลีลารอแล้วรออีกครับแต่ยังทำไม่ได้สำหรับเพชรลีลา ก็พลิกแพ้เจ้าเวนอมลักกี้บันเทิงไปแบบสนุกดุเดือด มาถึงคู่ที่ 3คู่ที่ 3ก็เป็น9ล้านสจแดนระยองกับเพชรสังวานสสมานการเม้น คู่นี้ผมก็ได้ออก9ล้านครับเป็นมวยเด็ด3ดาวของผม เพราะเจ้า9ล้านเนี่ยเป็นมวยที่รูปร่างช่วงชกสูงยาวใหญ่และชกยาก และเด็กคนนี้ชกดีมีอนาคตเลยครับอย่างที่บอกครับ อาจจะเป็นมวยเอกตัวต่อไปครับของสายเกียรติเพชร ก็ปะทะไปแล้วได้ใหญ่ครับรูปร่างได้ใหญ่ จังหวะฝีมือครบเครื่องกว่าครับก็ชนะคะแนนเพชรสังวานไปแบบขาดลอยครับท้ายๆครับ แล้วก็คู่เอกเป็นสุดหล่อสจโต้งปาจีน พลิกแพ้ TKO เจ้า ธีรพลแดงเขาทรายไปพลาดโดนศอกครับ ศอกเดียวเลยพลิกเกมเลยศอกเดียวถึงกับ ดั้งคดดั้งหักเลยครับ สำหรับเจ้าสุดหล่อก็ เป็นกำลังใจให้น้องครับสู้ต่อไปครับ เดี๋ยวอาทิตย์นี้เราจะมาเข้าทัศนวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทย7สีล่วงหน้าประจำอาทิตย์ที่ 26 มีนาเหมือนเดิมนะครับ แต่ก่อนเข้าทัศนวิเคราะห์วิจารณ์ ท่านใดที่ชอบลุ้นมวยเชียร์มวยต้องที่นี่เลยครับ Tiger 789 ตามลิงก์ด้านล่างที่ผมฝากไว้ได้เลยนะครับ มวยไทย7สีอาทิตย์นี้ก็ตรงกับอาทิตย์ที่ 26 มีนาคมนะครับ คู่แรกเป็นกลางปีน้อย PK แสนชัย พบกับสิทธิชัยส.เดชพันธ์พิกัด 122 ปอนด์ คู่ที่ 2 เป็นเพชรน้องเนยนกเขากม 11 พบกับเพชรสยามจอพัทยาพิกัด 118 ปอนด์แล้วก็คู่รองเป็นเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตร พบกับสตังทองช5พยัคฆ์พิกัด 124 ปอนด์ แล้วคู่เอกเป็นโฟกัสแอดสันป่าตองพบกับป้อมเพชร PK แสนชัย พิกัด 130 ปอนด์ เดี๋ยวก็เรามาเริ่มกันที่คู่ที่ 1 เลยนะครับ คู่ที่ 1 เป็นกังปีน้อย PK แสนชัย พบกับสิทธิชัยส.เดชพันธ์พิกัด 122 ปอนด์ เดี๋ยวเรามาดู 3 ฟอร์มหลังของเจ้า กังปีน้อย PK แสนชัยนะครับ 3 ฟอร์มหลังมีแพ้คะแนนยอดธงไทยไฟเตอร์มวยไทย ชนะคะแนนวังไพแบงค์ยูโรล่าสุดแพ้คะแนนเสือบุกบังมัดคลองตัน ส่วนสิทธิชัยส.เดชพันธ์ 3 ฟอร์มหลังมีชนะคะแนนต้นเพชรนายแพทย์วีรชน ชนะน็อกยก 2 BM Fairtex ชนะคะแนนสิริโชคส.พงษ์อมรคู่นี้พบกันที่พิกัด 122 ปอนด์ครับ ฝ่ายแดงกังปีน้อยหรือว่าพายเงินสิทธิ์สอนพิชัยครับเป็นหลานชายของเจ้าเมืองไทยเป็นมวยขวาเข่าในล้วนๆจับในเหนียวแข็งแรง ขวางหน้าดันแทงเจ็บเป็นประเภทเดินชนได้5ยกอ่ะเด็กคนนี้หัวจิตหัวใจดีครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินสิทธิชัยส.เดชพันธ์เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่อง มีอาวุธมีทุกลูกอ่ะศอกซ้ายศอกขวานี่เป็นอาวุธเก่งเลยของสิทธิชัยส.เดชพันธ์ ขวางหน้าดันแทงเจ็บ คู่นี้เป็นมวยเข่ากับมวยฝีมือนะครับ กังปีน้อยเป็นมวยเข่าแข็งแรงชื่อเดิมพายเงินสิทธิ์สอนพิชัยอ่ะ เดินบู๊เดินชน5ยกหัวใจดีมี ลูกฮึดตลอด แต่อาวุธมวยอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับสำหรับเจ้า กังปีน้อย ซ้อมอยู่ที่ค่าย PK แสนชัยนะครับล่าสุดแพ้คะแนนเสือบุกบังมัดคลองตันส่วน สิทธิชัยเนี่ยเป็นมวยจังหวะฝีมืออาวุธมีทุกลูกเลยช่วงหลังๆฟอร์มกำลังสดกำลังดีเลยชนะมาติดต่อกัน 4-5 ครั้งแล้วกำลังอยู่ในช่วงมั่นใจสไตล์การชกนี่คล้ายๆกับเจ้าเสือใหญ่เลยนะสำหรับเจ้าสิทธิชัยเนี่ย มีลูกเข่าลอยมีลูกศอกซ้ายศอกขวาเป็นอาวุธเก่งฟันได้ทุกท่าครับ คู่นี้ผมว่าเลทเปิดเนี่ย กังปีน้อยน่าจะเป็นต่อแพงนะ แต่ต้นๆเนี่ยผมแนะนำให้ลองนะให้ลองสิทธิชัยไปก่อนเพราะต้นๆมีศอกอาวุธมวยเยอะกว่านะ ยังไงก็น่าจะขยับขยายได้ พอน้ำหนักเนี้ยชกกลางวันเนี่ย สิทธิชัยชก120 21ตลอด ส่วนกลางปีน้อยเนี่ยล่าสุดเขาชกกับเสือบุกเนี่ยชกแค่119เองนะ น้ำหนักนี้อาจจะดูแบบพองๆขึ้นมาหน่อยพอชกกลางวันด้วย คู่นี้สูสีคู่ขี้นะ ต้นๆของสิทธิชัยปลายๆของกลางปีน้อย แต่คู่นี้ผมก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับ กลางปีน้อยพีเคแสนชัยไปปลายดีกว่าแน่ครับ แต่ขึ้นมาถ้ากลางปีน้อยเป็นต่อผมย้ำเลยนะขึ้นมาถ้ากลางปีน้อยเป็นต่อแพงอย่าต่อนะครับแนะนำให้ลองก่อนเลย ลองสิทธิชัยก่อนเข้าไปก่อนยังไงก็ออกตัวได้ครับออกตัวกินสองฝั่งครับ มาถึงคู่ที่2นะครับคู่ที่2เป็นเพชรน้องเนยนกเขากม11พบกับเพชรสยามจอพัทลียา คู่นี้พบกันที่พิกัด118ปอนด์นะครับสาวฟอร์มหลังของเพชรน้องเนยก็มี แพ้คะแนนหยกคีรี TN มวยไทยแพ้คะแนนหยกคีรี TN มวยไทย ล่าสุดมาชนะน็อกยก2แมมมอสสอสละชีพส่วนเพชรสยามสาวฟอร์มหลังมีชนะคะแนนหยกคีรี TN มวยไทยแพ้ดิโอนาต้ามาล็อกยิม ล่าสุดชนะคะแนนวุฒิกรส่วนน้ำท่านคีรี คู่นี้เพชรน้องเนยหรือเจ้าคูโบต้าเป็นมวยเตะขาต่อยหมัดหนักรุนแรงนะครับต้นๆลุ้นนับลุ้นน็อกเก๋าเกมกระดูกมวยดีครับ ส่วนเพชรสยามเนี่ยเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องรวดเร็วประเภทนอกได้ในดีครับสภาพร่างกายอาจจะได้เปรียบ คู่นี้เป็นมวยอาวุธหนักกับมวยฝีมือนะเพชรน้องเนยหรือคูโบต้าเนี่ยเป็นมวยที่เตะขาต่อยหมัดแรงหนักแรงทุกลูกกระดูกมวยแข็งโป๊ก ชกมานานน่ะล่าสุดฟันศอกชนะน็อกแมมมอสมายก2นะวันนั้นน่ะ อาวุธหนักแรงเลยสำหรับเจ้าเพชรน้องเนยส่วนเพชรสยามเนี่ยเป็นมวยซ้ายจังหวะอาวุธรวดเร็วหนุ่มสด แต่กระดูกการผ่านมวยเป็นรองนะครับเป็นรองเจ้าเพชรน้องเนย คู่นี้ต้นๆเพชรน้องเนยหนักแรงนะต้นๆมีโอกาสลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลย ผมว่าเพชรน้องเนยอ่ะไม่กลัวมวยทรงนี้ไม่กลัวมวยทรงเดียวกับเพชรสยามอ่ะและเพชรสยามก็ดูแล้วไม่ค่อยชอบชกกับมวยอาวุธหนักแรงแบบเจ้าเพชรน้องเนยด้วย แต่ต้องระวังนะครับเพราะว่าเพชรสยามเนี่ยเป็นมวยที่ชกช่อง7เนี่ยบรรยากาศดีเหลือเกินสูสีสูสีคู่ขี้นี่ชนะตลอด เป็นรองก็ยังชนะนะครับหน้าเสือบรรยากาศดีสำหรับเจ้าเพชรสยาม แต่คู่นี้ผมชอบไปที่ฝ่ายแดงครับ เพชรน้องเนยนกเขากม11ผมอยากให้เข้าก่อนเลยเพราะต้นๆนี่อาวุธหนักแรงลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลย แล้วหมด 2-3 ยังไงก็ออกตัวครับค่อยออกตัว พอเพชรสยามเป็นมวยที่ชกช่อง7หน้าเสือดีครับอยากให้เข้าไปก่อนนะคู่นี้เข้าไปที่เพชรน้องเนยอาวุธหนักแรงทุกลูกครับ มาถึงคู่ที่3เป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตร พบกับฝ่ายน้ำเงินสตังทองช.5 พยัคฆ์คู่นี้ชกกันที่พิกัด 124 ปอนด์ 3 ฟอร์มหลังของเพชรน้ำงามก็มีชนะคะแนนเพชร9ล้านสิงห์มาวิน ชนะคะแนนเพชร9ล้านสิงห์มาวิน ล่าสุดแพ้คะแนนปานเพชรเหลี่ยมธนวัฒน์ ส่วนสตังทองช.5 พยัคฆ์3ฟอร์มหลังก็มีชนะเพชรทองคำเดชเพชรสีทองชนะซีต้าชอโชคอำนวยล่าสุดชนะคะแนนดาวจิตเมืองนนท์ คู่นี้เพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรนี่เป็นมวยซ้ายนะจังหวะฝีมือนอกได้ในดีขวางหน้าดันแทงเจ็บอะรูปร่างช่วงชกสูงยาวส่วนฝ่ายน้ำเงินสตังทองช.5 พยัคฆ์เป็นมวยเข่าในแข็งแรงนะนอกได้ในดีเหมือนกันมีหมัดมีศอกคอยบวกคอยสวนหัวจิตหัวใจดีคู่นี้เป็นมวยฝีมือกับมวยเข่าครับเพชรน้ำงามเป็นมวยฝีมือจังหวะขวางหน้าดันแทงรูปร่างสูงยาวชกช่อง7บรรยากาศหน้าเสือดีทีมงาน มีตัวเงินมาสู้นะครับล่าสุดแพ้คะแนน ปานเพชรมาแบบสนุกคู่ขี้เลย แต่ข้อเสียของเพชรน้ำงามเนี่ยเป็นมวยที่ชอบถอยครับเป็นมวยที่ชอบชกทรงถอยตั้งรับซะเป็นส่วนใหญ่ครับ ส่วนสตางค์ทองเนี่ยเป็นมวยเข่าในแข็งแรงจับในนี่ข้อมือเหนียวหนึบเลย ล็อกตีขวางหน้าดันแทงล่าสุดพลิกชนะคะแนนดาวจิตเมืองนนท์มาแบบสนุก คู่นี้สตางค์ทองนี่เป็นมวยที่เก่งนะผมเห็นเก่งตั้งแต่เด็กๆแล้วสมัย30 กว่าโลผมเคยพาสิงเหไปชกเดิมพันก็แพ้สตางค์ทองมาแล้วเหมือนกันครับสมัย30 กว่าโล วันนี้เสียเปรียบแค่รูปร่างครับสตางค์ทองแต่ความแข็งแรงไม่มีเป็นรองครับหัวจิตหัวใจดีบูสู้5ยก ปลายๆจะใช้ลูกแข็งแรงเนี่ยเดินบทเดินเบียดพลิกชนะคะแนนเพชรน้ำงามไปแบบสนุกครับคู่นี้ชอบฝ่ายน้ำเงินครับ สตางค์ทองช.5 พยัคฆ์ เข่าในเหนียวแข็งแรงกว่าปลายๆดูดีกว่าครับ มาถึงคู่เอกนำรายการฝ่ายแดงเป็นโฟกัสแอสสันป่าตอง พบกับป้อมเพชรพีเคแสนชัย พิกัด130 ปอนด์3ฟอร์มหลังของโฟกัสมีชนะคะแนนดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์ แพ้คะแนนคมเพชรโชติบางแสน ล่าสุดชนะคะแนนเพชร69สุราษฎร์ ส่วน3ฟอร์มหลังของป้อมเพชรก็มี ชนะคะแนนธงน้อยลูกบ้านใหญ่ ชนะคะแนนเพชรรุ่งเรืองสจ.โต้งปาจีน ล่าสุดมาชนะยอดกฤษดาสสมหมาย โฟกัสนี่เป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องเหลี่ยมตัวแพรวๆเข้าออกรวดเร็วสมองมวยดีครับ ส่วนน้ำเงินป้อมเพชรเนี่ยเป็นมวยเข่าดุดันหัวใจดี แข็งแกร่งแข็งแรงรูปร่างสูงยาวกระดูกการผ่านมวยดีนะครับ คู่นี้เป็นมวยฝีมือกับมวยบูนะ ส่วนโฟกัสเนี่ยเป็นมวยจังหวะฝีมือรวดเร็วอาวุธหนักแรงดักต่อยดักฟันศอกแม่นนะช่วงหลังๆฟอร์มกำลังสดกำลังแรงเรียกง่ายๆว่ายิ่งชกยิ่งเก่งครับช่วงหลังๆสำหรับเจ้าโฟกัส เป็นมวยในแผนสร้างของเกียรติเพชรนะ ช่วงหลังๆ5ไฟต์หลังก็ชนะมาตลอดครับมีสะดุดแพ้แค่คมเพชรคนเดียว เพราะวันนั้นก็เป็นรองทุกอย่างครับต่อยคมเพชรเป็นรองกระดูกประสบการณ์การผ่านมวยเป็นรองทุกอย่างครับก็เลยแพ้คมเพชรมาแต่ตอนนี้อยู่ในช่วงมั่นใจนะครับ ส่วนป้อมเพชร PK หรือว่าป้อมเพชรศิษย์หนุ่มน้อยหรือสิงห์บ้านสร้างครับตัวเดียวกัน เป็นมวยบู๊ประเภทจอมซาดิสเลยเข่าในเหนียวหนึบ เดินบู๊เดินชนตลอดเป็นอดีตแชมป์ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นอดีตแชมป์102 ปอนด์ช่อง7สีด้วยนะสำหรับเจ้าป้อมเพชร เก๋าเกมกระดูกมวยแข็งโป๊กล่าสุดชนะคะแนนยอดกฤษดามาแบบสนุกคู่ขี้อ่ะเคยผ่านมวยดีๆมาเยอะครับต่อยระดับโยธินระดับคมประตักระดับก้องศึกป้อมเพชรชกมาหมดแล้วครับการผ่านมวยป้อมเพชรต้องดีกว่าแน่นอนแต่สภาพร่างกายเป็นรองโฟกัสครับ ป้อมเพชรถึงจะผ่านเบอร์ใหญ่ๆมาเยอะกว่าก็จริงครับแต่สภาพร่างกายมวยผมดูหยุดไปนานนะหยุดนานประมาณ2 ปี 2 ปีกว่าๆแล้วเพิ่งกลับมาเคลื่อนไหวได้ไฟต์เดียวมาชนะคะแนนยอดกฤษดาสภาพร่างกายความสดวันนี้ผมดูเป็นรองเจ้าโฟกัสครับ คู่นี้ผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับ โฟกัสแอดสันป่าตองนะครับหนุ่มสดร่างกายได้เปรียบครับสภาพร่างกายได้เปรียบ เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกทีนะครับ4คู่ที่ผมวิจารณ์ไป คู่แรกผมชอบฝ่ายแดงนะครับกังปีน้อย PK แสนชัยไปปลายดีกว่าครับแต่ถ้าขึ้นมาเป็นต่อแพงไม่แนะนำให้ต่อครับ คู่ที่2ผมชอบฝ่ายแดงนะเพชรน้องเนยนกเขากม11อาวุธหนักแรงทุกลูกครับต้นๆลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยเข้าแล้วออกตัวครับ คู่ที่3ผมชอบฝ่ายน้ำเงินนะครับสตังทองช5พยัคฆ์ เข่าในเหนียวแข็งแรงเดินชนได้ตลอดครับหัวจิตหัวใจดี ส่วนคู่เอกผมชอบฝ่ายแดงนะโฟกัสแอดสันป่าตอง หนุ่มสดสภาพร่างกายดีกว่าครับ ส่วนมวยรักมวยชอบ3ดาวของผมนะครับอาทิตย์นี้ผมชอบคู่ที่2นะครับ เพชรน้องเนยนกเขากม11เป็นมวย3ดาวต้นๆหนักแรงลุ้นนับลุ้นน็อกอย่างไรก็ออกตัวได้ครับ แล้วก็มวย2ดาวคู่ที่2ผมชอบ คู่เอกครับโฟกัสแอสสันป่าตองหนุ่มสดสภาพร่างกายดีกว่าครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องคุยโม้ก่อนมวยชกของเราด้วยนะครับ แล้วก็ท่านใดที่ชอบลุ้นมวยเชียร์มวย ต้องไทเกอร์789ครับหรือลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ